ว้าวนี่ครับคนเต็มครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับพี่น้องเบิ่งนะครับโอ้โห หลั่งไหลมาเที่ยวสยามพารากอนครับนะครับวันสงกรานต์นะครับ ด้านนี้ก็เป็นเวทีครับ โอ้โห นี่คือห้างสยามพารากอนครับพี่น้องป้าดนี่ครับ คนเต็มครับ นี่ครับหลุยส์วิตตองเนาะนี่ครับ โอ้โห ห้างหรูห้างดังครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะขอพาพี่น้องมาเที่ยวชมห้างนะครับห้างสยามพารากอนครับนี่ครับ โอ้โหนี่ครับ งามเด้พี่น้องนะครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ โอ้โห สงสัยเพิ่นมาเที่ยววันสงกรานต์เนาะ ตอนนี้ก็คือวันสงกรานต์ครับนี่ครับ เนาะนี่ครับเพิ่นก็มาต่อแถวซื้อหลุยส์วิตตองครับนี่ครับ ดูว่าน่าจะมีดารามาเนาะนี่ครับหลุยส์วิตตอง ขอกราบทักทายสบายดีสวัสดีครับ FC ทั้งสองฝากฝั่งเด้อครับ FC คนไทย FC คนลาวเนาะ วันนี้บรัตอยู่ที่สยามพารากอนครับ งามเด้พี่น้องนะครับ แอร์เย็นเจี๊ยบครับ Chanel ครับด้านนี้ Dior นี่ครับ โอ้โหนี่ครับ วันนี้คิดว่ามีดารามาครับหลุยส์วิตตองนี่ครับ นี่ครับ โอ้โห นี่คือเมืองไทยพี่น้องเอ้ยเมืองแห่งความสุขเนาะเมืองที่คนทั้งโลกเพิ่นก็ชอบมากครับนี่ครับ กรุงเทพมหานครก็คือจุดหมายของการท่องเที่ยวนะครับ นี่ครับหลุยส์วิตตองครับ โอ้โหนี่ครับเต็มครับ งามเด้ครับสยามพารากอนนี่ครับ ไม่อยากนึกภาพเลยครับว่าวันสงกรานต์สิเป็นนั่นเลยนะครับ คิดว่ามองนี้แตกแน่นอนครับก็จะเต็มไปด้วยชาวต่างชาตินะครับ มาเที่ยวสงกรานต์ไทยเนาะ โอ้โห เยอะจริงๆเยอะจริงๆงามดีพี่น้องเอ้ยนี่ครับ ห้างหรูห้างดังเนาะ ห้างนี้สวยงามมากครับน่ามาเที่ยวส้มเนาะ ถ้าเผื่อว่างก็ต้องขอเล่นเซิร์นเด้อ FC เด้อ ทั้งสองฝากฟังเด้อ ถ้าเผื่อมาเมืองไทยเนาะก็ขอเชิญเธอมาเที่ยวที่ห้างสยามพารากอนครับ เป็นห้างหรูห้างดังครับนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นน้ำตกครับ มีช้างครับนี่ครับ เป็นทางเฮาครับ ด้านหน้าก็มีงานครับ สงกรานต์โอ้โหพี่น้องครับ งามเด้ครับสงกรานต์ไทยเด้อครับ โอ้โหนี่ครับ ว้าวนี่ครับ สับเพิงเนาะเป็นช้างครับนี่ครับเป็นช้าง โอ้โห สวยจริงๆสวยจริงๆ เอ๊ะอันนี้ต้นอะไรเนาะครับ เบอร์สีเขียวครับใบสีเขียวเนาะ นี่ครับ ว้าวว้าวว้าวนี่ครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ โอ้โห วันนี้มาอย่างเยอะครับ มาเที่ยวห้างสยามพารากอนครับ นี่ครับ สวยจริงๆครับ แต่ด้านนอกคนเต็มครับ ออกมาแล้วครับพี่น้องนี่ครับป้านี่ครับคนเต็มครับงามดีครับนี่ครับโอ้โห แต่เพลงเสียงดังมากครับนี่ครับ สงกรานต์ครับ โอ้โห ด้านนี้คนเต็มพี่น้องเลยนะครับ โอ้โหนี่ครับ เริ่มแล้วครับสงกรานต์ไทยครับสงกรานต์สยามพารากอนครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โหนี่ครับ ครับ Sorry, sorry. แต่เพลงเสียงดังมากครับพี่น้องนะครับ โอ้โห ว้าว นี่ครับ คนเต็มครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับพี่น้องเบิ่งนะครับ โอ้โห หลั่งไหลมาเที่ยวสยามพารากอนครับ นะครับ วันสงกรานต์นะครับ ด้านนี้ก็เป็นเวทีครับ ครับ นี่เป็นสยามเซ็นเตอร์ครับ เป็นทางเข้าห้างสยามเซ็นเตอร์ แต่เพลงเสียงดังมากครับพี่น้อง เพลงดังมากครับ โอ้โห นี่ครับ โอ้โห เยอะจริงๆครับ ป๊าด คนหลั่งไหลมาเที่ยวห้างสยามพารากอนพี่น้องเบิ่งนะครับ โอ้โห นี่ครับ เต็มครับ นี่ครับ อื้อหือ โอ้โหนี่ครับ ไม่อยากนึกภาพเลยครับสงกรานต์ไทยครับแตกแน่นอนครับ โอ้โห เริ่มแล้วครับพี่น้องสงกรานต์ไทยครับ นี่ครับ โอ้โห ด้านนี้ก็สวยงามครับ ว้าวว้าวว้าวนะครับ ตรงนี้ก็น่ามาถ่ายรูปเนาะพี่น้องนี่ครับ โอ้โห สับเพิงเนาะนี่ครับพี่น้อง สวยจริงๆครับ โทนสีชมพูเนาะ เป็นโทนสีชมพูครับ งามเด้ครับ ภาพยามเย็นของกรุงเทพมหานครนี่ครับ เมืองหลวงของไทยนะพี่น้องนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นชาติต่างชาติครับเพิ่นก็มาถ่ายรูปครับนี่ครับ เป็นผู้สาวครับ งามเด้ครับ ว้าวพี่น้องสับเด้ครับสับเพิงเนาะ นี่ครับพี่น้องนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นน้ำตกครับนี่ครับ โอ้โหนี่ครับ ว้าวมุมนี้สวยจริงๆครับนี่ครับ โอ้โห กรุงเทพมหานครครับ ด้านนี้ก็เป็น BTS ครับ ด้านพูนไปเซ็นทรัลเวิลด์ครับ ไปเซ็นทรัลเวิลด์ ตรงข้ามก็เป็นสยามสแควร์ครับตรงข้ามนะครับ วันนี้อากาศดีมากครับ ลมเย็นจอยๆครับ สงกรานต์ไทย สงกรานต์โลกนะครับ คนทั้งโลกเพิ่นกะต้องหลั่งไหลมาเที่ยวที่สงกรานต์ไทยนะครับ สงกรานต์ไทยคือของแท้นะครับ นอกนั้นคือของเทียมเด้อครับพี่น้อง ของแท้ต้องที่เมืองไทยนะครับ มาแล้วสุขใจแน่นอนนะครับ นี่ครับชาวต่างชาติทั้งนั้นครับโอ้โห งามเด้ครับสยามพารากอนนี่ครับพี่น้อง นี่ครับ คลิปนี้ก็ไม่มีสาระอีกแล้วเช่นเคยนะพี่น้อง กาเพ่งแค่พาพี่น้องมาย่างเที่ยวส้มภาพบรรยากาศก่อนวันสงกรานต์นะครับ โอ้โห วันนี้คือวันที่ 9 เมษายนเด้อครับ วันที่ 9 เมษายน พ.ศ. 2567 นะครับ งามดีพี่น้องเอ้ย นี่ครับ เป็นสระน้ำเนาะนี่ครับ นี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นสาวชาวต่างชาติครับ นี่ครับ โอ้โห สวยจริงๆ ครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมครับ ถ้าเพื่อชอบเจอชอบใจก็ขอฝากไลค์ฝากแชร์นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้อง สำบายดีเด้อ สวัสดีครับ บ๊ายบาย Welcome to Thailand.